ป๊อกมาร์กี้เผยเรื่องราวหลังผ่านมรสุมครั้งยิ่งใหญ่ ลั่นไม่อยากสูญเสียคนที่รักไปอีกแล้ว เรียกว่าทำเอาหลายคนใจหายเลยทีเดียว หลังนักร้องหนุ่มไฮโซอย่างหนุ่มป๊อก ตรวจพบเนื้องอกในสมองขนาดใหญ่เท่าลูกเทนนิส ทำให้ต้องผ่าตัดสมองด่วน และการผ่าตัดรักษาก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่เรื่องนี้ก็สร้างความใจหายให้กับหนุ่มป๊อกไม่น้อยเหมือนกัน ในรายการป๊อกกี้ on the Run เทปล่าสุดหลังจากที่หนุ่มป๊อกเนี่ยผ่าตัดการรักษาเสร็จแล้วเป็นเทปที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์ฉลองวันครบรอบแต่งงาน สี่ ปี ทั้งคู่นะคะไปทานอาหารกันที่ร้านอาหารบนดาดฟ้า ซึ่งมีทีมงานของหนุ่มป๊อกนะคะออกมาเซอร์ไพรส์เพื่อแสดงความยินดีกับทั้งคู่ในวัน Anniversary ก่อนจะมีเกมสนุกๆให้เล่นเพื่อกระชับรักกันมากขึ้น จากนั้นนะคะมาร์กี้ก็ได้เปิดคลิปเซอร์ไพรส์สามี เป็นคลิปที่เพิ่งถ่ายช่วงเช้าวันเดียวกันนั่นเอง โดยสาวมาร์กี้ได้พูดในคลิปว่าดีใจที่สามีติดภรรยามากตัวติดกันตลอด ทำให้สาวมาร์กี้แทบจะไม่มีเวลาเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรเลย สาวมาร์กี้บอกว่าตั้งใจถ่ายคลิปนี้เพื่อบอกว่าอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้ว ก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ในวันที่รู้ว่าหนุ่มป๊อกต้องผ่าตัดด่วนเป็นเนื้องอก พูดแล้วจะร้องไห้ อยากให้หนุ่มป๊อกหายไวๆ ไม่ชอบเห็นหนุ่มป๊อกไม่สบาย ในขณะที่หนุ่มป๊อกนะคะก็อัดคลิปมาเซอร์ไพรส์สาวมาร์กี้เหมือนกันโดยหนุ่มป๊อกเปิดใจครั้งแรกหลังจากการผ่าตัดบอกว่าการป่วยทำให้ตระหนักถึงตัวเองและสิ่งที่เรามีมากขึ้น มาร์กี้เป็นผู้หญิงที่เหมือนนักรบ เขาเข้มแข็งมาก ตั้งแต่วันที่ทราบเรื่องป่วยจนวันที่เราผ่าตัด เขาไม่แสดงอาการใดๆออกมาเลย ทำให้เรารู้สึกดีมากที่มีเขาอยู่ตรงนั้น จนวันที่ผ่าตัดเสร็จแล้วก่อนออกจากโรงพยาบาลหนึ่งวัน มาร์กี้มาพูดกับผม แล้วเขาก็ร้องไห้โฮหนักมากบอกว่าอึดอัดและเก็บความรู้สึกมานาน เขาก็ดีใจและเลือกมาพูดในวันที่เราโอเคแล้ว ก่อนที่ผมจะเข้าโรงพยาบาล ผมทำสิ่งหนึ่งไว้ให้มากกี้และลูกๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำ แต่มันต้องทำ นั่นก็คือพินัยกรรม เขียนด้วยลายมือของตัวเอง เพราะชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอน ถ้าเหตุการณ์มันไม่ดี มันเกิดขึ้นกับเรา มาร์กี้และลูกๆจะอยู่ยังไงเราอยากให้เขาและลูกอยู่กันอย่างสบาย มีชีวิตที่ดี เขียนไปก็ร้องไห้ไป ขอบคุณที่เคียงข้างกันมาตลอดในวันที่ดีและไม่ดี จังหวะนั้นนะคะ มาร์กี้ดูคลิปแล้วก็ร้องไห้ไป ก่อนจะเปิดใจด้วยน้ำตาว่า เคยเสียคนที่รักจากโลกนี้มาสองคนแล้ว ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับเราอีก เพราะทุกวันนี้ก็ยังไม่โอเคกับการที่เสียพ่อและน้าไป เราก็เลยไม่อยากจะเสียเขาไปอีกคน พอพูดเสร็จแล้วเนี่ยสาวมากกี้ก็โผล่เข้ากอดสามี ขณะที่หนุ่มป๊อกเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเองก็ร้องไห้เหมือนกัน โชคดีที่มีแว่นตาเนี่ยปิดบังไว้ ทางมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ